จานชิมให้ดูหน่อย
แน่อาจารย์ กินหมดอาจารย์บ่ได้บ่ได้
ยังไง
ลอง กับลอง
พี่เล็ก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ในช่องเสือฟีล์มครับผม วันนี้ผมจะทำเมนูยำด้วงสาคูครับ ทุกคนอาจไม่รู้ครับว่าด้วงสาคูหน้าตาเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะเอาด้วงสาคูให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับด้วงสาคูของเรานะครับด้วงสาคูครับเป็นแมลงที่กินได้นะครับผมช่วงนี้มาแรงมากนะครับ เนื่องจากการเพาะเลี้ยงง่ายเจริญเติบโตเร็ว ขนาดของตัวค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ขายได้ราคาดีด้วยนะครับผมด้วงสาคูครับโลประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ เป็นแมลงเศรษฐกิจที่น่าสนใจมากนะครับทั้งการเพาะเลี้ยงวงจรชีวิตของมันก็จะเหมือนกับแมลงอื่นๆนะครับ งดดราม่านะครับผมวันนี้ผมจะ ทำยำด้วงสาคูแบบสดๆนะครับโดยที่ว่าเราจะทำน้ำยำก่อนใช่ไหมครับคุณมด โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำน้ำยำ ราดแล้วก็กินบนด้วงสาคูนะครับผม ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับไปดูกันไปดูกันเลยครับ นี่นะครับคือวิธีการทำของเรานะครับผมเราก็มีอุปกรณ์ที่เราเตรียมก็คือมีพริกนะครับ น้ำปลาครับแล้วก็มีมะนาวแล้วอีกอย่างน้ำตาลของเราเราซื้อมาหนึ่งกิโลครับแต่เราจะใช้ไม่หมดครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมี
โคก
ครกก่อนครับผมครกที่เราหามาจากธรรมชาติครับ
นี่คือโคกโคกโคก นี่คือโคก
ขวดพลาสติกครับขวดโค้กครับเอามาตัดครับผมแล้วก็ทุกคนก็อยากรู้ว่าสากเป็นยังไงครับ นี่ครับสาก
สากตำเร็วสากตำเร็ว
อ่าเดี๋ยวทุกคนจะดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ได้ใส่พริกลงไปนะครับใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ไปเยอะนะครับใครชอบเผ็ดน้อยก็ ใส่นิดเดียวพอตามใจตามใจคนกินนะ ตอนนี้นะครับสาก
สากอัตโนมัติสากเร็ว
แล้วก็พริกแล้วก็อยู่ในเรียบร้อยแล้วนะครับตำครับผม
สากตำเร็ว
สากตำเร็วครับดูครับ นี่ ดูวิธีการตำซะก่อนครับตำได้นะครับง่ายๆครับ
นี่กูคนปั่นครับ
มอสตำเร็วนะครับ ดูครับตำพริกให้แหลกก่อนนะครับเดี๋ยว เราจะทำการตำพริกเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เราก็ทำขั้นตอนอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปช่วยคุณมอสตำพริกหน่อยนะครับไป ครับ พริกของเราครับ ได้แหลกละเอียดหมดแล้วครับจากนั้นครับผมเราก็
ใส่พริกลงไป
ใส่พริกลงไปเลยครับดู นี่
อย่าดราม่าครับอย่าดราม่าครับ
ของจริง ห้ามดราม่านะครับผม
เรากินแบบปลอดภัย
กินแบบปลอดภัยครับ
ไร้แสงไฟและแสงและควัน
อืม บีบมะนาวใส่นะครับ
คุณต้องเลือกเอาคุณจะกินด้วง หรือคุณจะ
หรือ
ได้
ครับใส่มะนาวไปเลย
มะนาวมีประโยชน์ครับกันยุงได้
อี
เราจะถูตัว
ถูตัวก็ได้ครับดูนมดครับถูตัวครับ
มะนาวครับมีประโยชน์กันเห็บกันทากครับช่วงนี้ครับ
อ่า ก็คือผงชูรสหรือว่า
เซนเซอร์ครับ
อืม
เลย
ดู
ไปเยอะ
ใส่เยอะเซฟเยอะครับ
ถ้าเขาว่าผมปลา
สุดยอดครับขั้นตอนต่อไปก็คือน้ำปลาครับ
เสียบครับ
อือหือบีบมะนาวใส่เพิ่มอีกครับคุณมอสบอกว่ายังไม่เปรี้ยวสะใจดีนะครับ
ต้องแบบ ไปเยอะ
ใส่น้ำปลาลงไปอีก ใส่ก็ใส่น้ำตาลนะครับ
การครับ
ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่นี่นะครับวิธีการยำด้วงนะครับแล้วครับไม่เอาอะไรเลย
เอาอะไรเลย นี่กินได้แล้วครับ
นี่ ยำ โอ้
นี่
ครับจานนี้ห้าร้อยนะครับห้าร้อยผมไม่ขายครับผมขายสองร้อยครับ
ไม่ได้หาสั่งซื้อครับ สั่งซื้อชาวบ้านครับหาไม่ได้ครับ
<laughs> หาไม่ได้นะครับผม นี่ถ้าอยู่ในภัตตาคารนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ พันสองพันห้าครับผม
เพื่อสุขภาพ มีเงิน
ดูครับพี่ต้อมพี่ต้อม พี่ต้อมมาชิมให้หน่อยครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ เดียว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 นีสาคูก็ได้จบลงแล้วนะครับ
อืม่
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่รับชมคลิปจนจบครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไปแล้วทุกคน
เก็บตัวเจอน้ำตาลน้ำตาพี่หมูสุดที่เรื่อง
บ๊ายบาย ป้อนให้พี่เล็กนะครับหนึ่งตัวครับ พี่เล็ก เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงพี่บ้างพี่เล็ก
มัน ก็ใส่น้ำแข็งมามันก็ตาย
โอ้โห